จริงหรือเนี่ย วงในออกมาเผย ผู้กองแคท อดีตเป็นแค่พนักงานราชการและวาระแค่1 ปีเท่านั้น ก่อนติดยศร้อยตำรวจเอกหญิง จากกรณี ผู้กองแคท หรือว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิตยาถูกวิจารณ์หนัก หลังโพสต์ภาพติดดาวฉลองตำแหน่งแต่อีกมุมสังคมมองว่า เธอได้รับการเลื่อนยศอย่างรวดเร็วผิดปกติ เมื่อเทียบกับตำรวจอีกจำนวนมาก ต่อมา ผู้กองแคท เคลื่อนไหวแล้วโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า จากประเด็นที่แคทได้โพสต์ภาพที่ให้คุณพ่อ คุณแม่ประดับยศให้ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตรับราชการของแคทแคทไม่มีเจตนาโพสต์เพื่ออวดอ้างหรือไปกระทำการสิ่งใด ล่าสุดทางเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้ออกมาเผยข่าวจากวงในแหล่งข่าวจากกองทัพบก ออกมาชี้แจงถึงประเด็น ผู้กองแคท ระบุว่า แหล่งข่าวจากกองทัพบกแจงแคทอาทิตยา อดีตเคยเป็นเพียงพนักงานราชการของกรมดุริยางค์ทหารบกวาระงาน1 ปีในช่วงปี 2562 เท่านั้น นอกจากนี้ผู้กองแคทยังเคยเป็นนักร้องลูกทุ่ง เปิดตัวเป็นนักร้องลูกทุ่งของค่ายโกมาสเตอร์มีเดีย โกมาสเตอร์มีเดีย มีผลงานเพลงเช่นเอะอะ กินนารี สาวกทม น้ำตาหยดสุดท้าย และมีผลงานล่าสุดยืนงงที่ดงคำชะโนด